อยู่มาทั้งวันแล้ว
ค่ะ
อยากกินโน่นกินนี่ไม่ได้สักอย่าง
โหย
ไปดีกว่า วันนี้คงจะต้องขอตัวไปก่อนนะหิวมากเลยนะไส้กิ่วไปหมดแล้ว
ค่ะ
ขอไปหาอะไรทานหน่อยแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแต่บอสค่ะ
โอ้ยปวดท้อง
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เนี่ยนะ หนูว่าแถวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องเดินขายตามชายหาดบ้างแหละ
อีกแล้ว ฉันไม่อยากเชื่อแกเลย
จริงเอ้า นั่นไง น้องน้องมานี่ก่อน มานี่ก่อนจ้า
นะครับ
อ่ะพี่ขอเป็นนี่ไงมาแล้วมาพร้อมครกค่ะเอาเป็นตำปูปลาร้านะจ๊ะ
เออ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 เขายังชั่ว
เอาเผ็ดๆ ไม่ใส่น้ำตาลนะ
เออ
ไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มี งั้นเอาตำไทยก็ได้ตำไทยปูแล้วกัน
เออตำไทย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
เนาะพริกสองเม็ด
เอางั้นตำตำไทยใส่ถั่วอย่างเดียว
คนไทย
อ่ะใส่ถั่วเอาตำถั่ว
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มี
งั้นตำแตงก็ได้จ้ะ
โอ้โหยิ่งไม่มีใหญ่เลยครับ
ตำขนมจีน
โอ้
ไม่มี
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ยขายของยังไงเนี่ย
เออขายอะไร
โอ้ยผมไม่ได้ขายจะรีบเอาของมาให้เมียเนี่ยเดี๋ยวเมียว่าแล้วเนี่ยแล้วพี่เรียกผมมาทำไมเนี่ยโอ้โหเสียเวลา
แต่ เอาสรุป ไม่ใช่พ่อค้าริมหาดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับจะรีบของมาให้เมียครับนึงถูกว่าเรียกมีอะไรให้ช่วยโอ้เสียเวลาเลยเนี่ย
จบกัน อดเลยฝันพังทลายจะกินอะไรซะหน่อย
ไอ้เราก็คิดว่าเป็นพ่อค้าส้มตำอ่ะมีโคกมีสาก
นี่ แกจะเที่ยวเรียกสุ่มสี่สุ่มห้าจริงๆเลย
ก็เขามีโคกมีสากอุปกรณ์พร้อมขนาดนั้น
โอ้ยวันนี้ไม่ได้กินอะไรสักอย่างไม่เคยใช้อะไรแล้วได้เรื่องสักทีแก่เนี้ย
บอสกินน้ำมะพร้าวลูบท้องไปก่อนนะคะ
ไม่ นะ นะ
โอ้โห
นะ
โอ้ยยัง